ข้อ หกสิบเจ็ด ข้อความใดต่อไปนี้ถูกต้อง กอไก่ คนเป็นโรคเหน็บชาควรกินผักสีเหลืองส้ม ขอไข่ คนเป็นโรคกระดูกพรุนควรกินผักใบเขียว คอควาย คนเป็นโรคลักกระปิดลักกระเปิดควรดื่มนม และข้ององู คนเป็นตะคริวควรดื่มชาเขียว อ่ะ น้องอ่านโจทย์แล้วน้องก็นึกออกนะถูกไหมว่า เฮ้ย โจทย์ข้อนี้เขาถามเกี่ยวกับความรู้เรื่องอะไรนะ เรื่องวิตามินถูกไหม น้องจะสังเกตว่าเขาถามคร่าวๆว่า เฮ้ย การขาด อ่ะ การมีอาการดังนี้เนี่ย ควรจะกินอาหารอะไร น้องก็ต้องรู้ว่า ไออาการดังนี้มันเกิดจากการขาดวิตามินอะไร แล้ววิตามินที่ขาดเนี่ยมันอยู่ในอาหารประเภทไหน อันนี้คือแนวทางความคิดของคำถามเนาะ ที่เรามาดูกัน ค่อยๆไล่เขาถามว่าข้อใดถูกต้อง น้องต้องรู้ก่อนว่าวิตามินที่น้องควรรู้จักมีอะไรบ้าง A B C D E ถูกไหม A B C D E K จริงๆมันมีและได้หลายอย่างเลย การจะแบ่งเนี่ย น้องจะแบ่งว่าเป็น A D E K มีใครเข้าใจบ้างว่าทำไมพี่ถึงแบ่งเป็น A D E K A D E K เนี่ยเป็นวิตามินที่ ละลาย ในไขมันถูกไหม อ่ะ ส่วนวิตามินที่เหลือคือ B กับ C เป็นวิตามินที่ละลายในไหนนะ ละลายในน้ำถูกไหม ทีนี้เราก็มาดูต่อ อ่ะ ถ้า A D E K เป็นวิตามินที่ละลายในไขมัน B กับ C เป็นวิตามินที่ละลายในน้ำ เราก็มาดูต่อซิว่าแต่ละอันเนี่ยทำให้เกิดโรคอะไรได้บ้าง เรามาดูซิว่าแต่ละอันเกิดโรคอะไร มีใครเคยท่องบ้างว่า A อะไรนะ A ตา ชา B C ฟัน หมัน E D กระดูก K เลือด ถูกไหม น้องก็จะรู้แค่คร่าวๆว่า เฮ้ย ถ้าขาดวิตามิน A จะเกี่ยวข้องกับสายตา ก็จะมีตาฝ้าฟางตอนกลางคืน ถูกไหม ซึ่งอาหารที่มีวิตามิน A ก็ได้แก่ ผักบุ้ง ผักใบเขียว แล้วก็พวกแครอท อะไรพวกนี้ถูกไหม อันนี้คือเกี่ยวกับวิตามิน A B ล่ะ B คือชา วิตามินที่เกี่ยวกับอาการชาก็คือวิตามิน บี หนึ่ง นั่นเอง ซึ่งวิตามิน B พบได้ที่ไหนเอ่ย พบได้พวกข้าวกล้องถูกไหม อ่าส่วนวิตามินซีเกี่ยวกับฟัน ฟันคืออะไรเกี่ยวกับการมีเลือดออกตามไรฟัน เกี่ยวกับการมีจุดเลือดออก เกี่ยวกับความแข็งแรงของเส้นเลือด อันนี้คือวิตามินซี ซึ่งพบในผลไม้ที่มีรสเปรี้ยว เช่น ส้ม มะนาว ฝรั่ง ถูกไหม ส่วนวิตามินดีล่ะ วิตามินดีคือวิตามินที่ช่วยส่งเสริมความแข็งแรงของกระดูกก็จะอยู่ในอาหารจำพวกนมนั่นเอง ถูกไหม E วิตามิน E ล่ะ ก็จะอยู่ในพวกผักผลไม้ต่างๆเนาะ เกี่ยวข้องกับการทำให้เป็นหมัน หรือว่าเกี่ยวข้องกับการดูแลผิวหนังด้วย ส่วนวิตามิน เค เนี่ยเกี่ยวข้องกับการแข็งตัวของเลือด ซึ่งก็สามารถพบได้ในอาหารทั่วๆไปในเนื้อสัตว์อะไรพวกนี้แหละ อ่ะทีนี้เราก็มาไล่กัน เรารู้ความรู้คร่าวๆแล้ว เราก็เริ่มไล่ทีละช้อยเลยเนาะ ช้อยกอไก่บอกว่า คนเป็นโรคเหน็บชาควรกินผักสีเหลืองส้ม เอ๊ะ โรคเหน็บชาคือการขาดวิตามิน บี หนึ่ง ถูกไหม ผักสีเหลืองส้มคืออะไร ผักสีเหลืองส้มมี บี หนึ่ง เปล่า ไม่ถูกไหม บี หนึ่ง พบมากในพวกข้าวกล้องนั่นเอง เพราะฉะนั้นข้อนี้ถูกหรือผิด ผิด ตัวผักสีเหลืองส้มเนี่ยเป็นผักที่มีเบต้าแคโรทีนถูกไหม ซึ่งเบต้าแคโรทีนเป็นส่วนประกอบของวิตามิน A เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ผิดไม่ตรงกันเนาะ ข้อขอไข่ละบ้าง ขอไข่บอกว่าคนเป็นโรคกระดูกพรุน กระดูกพรุนเกี่ยวข้องกับวิตามิน ดี ถูกไหม ซึ่งวิตามินดีเนี่ย หนึ่ง ได้จากแสงแดด สอง ได้จากผัก สาม ได้จากนมถูกไหม แล้วก็พวกปลาตัวเล็กๆที่เราสามารถกินกระดูกของมันไปได้นั่นเอง อันนี้ก็คือถูกต้อง แอบติ๊กไว้ก่อน มาดูซิว่าข้อคอควายกับข้ององูถูกหรือผิดยังไง ข้อควายบอกว่าเป็นโรคลักกระปิดลักกระเปิด ลักกระปิดลักกระเปิดชื่ออีกอย่างหนึ่งก็คือโรคเลือดออกตามไรฟันนั่นเอง ซึ่งเลือดออกตามไรฟันเกิดจากการขาดวิตามิน ซี ถูกไหม วิตามินซีพบได้ในอาหารที่มีรสเปรี้ยว เพราะฉะนั้นพบจะพบในการดื่มนมไหม ไม่พบถูกไหม เพราะฉะนั้นนี้ก็ผิด นมจะพบวิตามิน ดี ถูกไหม นมอ่ะเป็นสารอะ พี่จะบอกว่านมเนี่ยเป็นอาหารที่พบวิตามินซีน้อยมากเลยนะ ถ้าน้องไม่กินนมเปรี้ยวนี่ถ้าน้องกินนมเฉยๆโอกาสที่จะได้วิตามินซีเนี่ยน้อยมากๆมากๆเลยนะ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นโรคลักกระปิดลักกระเปิดที่ขาดวิตามินซีควรดื่มนมไหม ไม่ควรนะ ฉะนั้นข้อนี้ก็ผิด ส่วนข้ององู คนเป็นตะคริวควรดื่มชาเขียว ชาเขียวเนี่ยจริงๆแล้วมันมีสารต้านอนุมูลอิสระเป็นส่วนใหญ่ แต่ว่ามันไม่ได้มีวิตามินอะไรชัดเจนถูกไหม ซึ่งคนวิซึ่งคนเป็นตะคริวหรือเป็นเหน็บชาก็คือขาดวิตามิน บี หนึ่ง เพราะฉะนั้นควรให้กินชาเขียวไหม ไม่ควรถูกไหม เพราะฉะนั้นในสี่ข้อนี้ ข้อที่สมเหตุสมผลมากที่สุดก็คือข้อขอไข่นั่นเอง เพราะว่าการเป็นโรคกระดูกพรุนขาดวิตามินดี แล้ววิตามินดีก็มีอยู่ในผักใบเขียวนั่นเอง ฉะนั้นข้อนี้ตอบข้อขอไข่นะ สรุป พี่ให้ความรู้คร่าวๆเกี่ยวเกี่ยวกับวิตามินก็คือวิตามินแบ่งได้เป็นสองอย่างคือ หนึ่ง ละลายในไขมัน สอง ละลายในน้ำถูกไหม และข้อมูลที่น้องควรจะรู้ก็คือวิตามิน A ทำหน้าที่เกี่ยวกับอะไร B เกี่ยวกับอะไร ก็ท่องไป A ตาชา B C ฟัน หมัน E D กระดูก K เลือดถูกไหม อันนี้วิธีการท่อง อ่ะ และถ้าเกิดอยากรู้ว่ามันอยู่ที่ไหนน้องก็ค่อยๆคิดไล่ไป อ๋อ A พบในพวกพืชผักสีเขียวเหลือง แครอท มะละกออะไรพวกนี้ถูกไหม B พบที่ที่ข้าวกล้อง C พบในผักผลไม้รสเปรี้ยว D พบได้ในนม ในผัก แล้วก็ในปลากระดูกที่สามารถกินได้ถูกไหมปลาตัวเล็กๆ E หมันพบได้ในพวกผักผลไม้ K ก็พบได้ในเนื้อสัตว์รวมถึงสารอาหารอื่นๆ ในนมในนู่นในนี่ถูกไหม เพราะฉะนั้น น้องรู้อย่างนี้ปุ๊บน้องก็สามารถทำโจทย์ข้อนี้ได้นั่นเอง ซึ่งข้อที่ถูกต้องมีเพียงข้อเดียวก็คือข้อขอไข่นั่นเองนะคะ